ชาวลัคนาราศีมีน ดาวย้ายเยอะๆช่วงนี้ข่าวดีเรื่องอะไรลัคนาราศีมีน <laughs> ดองล่าใช่ไหมดองล่า โอ้ย แจดเนี่ย ลัคนาราศีมีน ดาวย้ายเยอะๆช่วงนี้ข่าวดีเรื่องอะไร เด่นเหลือเกินในช่วงนี้นะฮะดาวย้ายเยอะๆช่วงนี้ข่าวดีเรื่องอะไรตอบเลย จะมีข่าวดีในเรื่องอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อหรือการขาย นะไม่ว่าจะเป็นการซื้อหรือการขายลัคนาราศีมีนจะเฮง มากแล้วก็เรื่องของการเดินทาง นะไม่ว่าจะเป็นการซื้อหรือการขายนะครับอสังหาริมทรัพย์แล้วก็เรื่องของการเดินทาง เฮงมากๆในช่วงนี้ดาวย้ายหลายดวงในช่วงนี้ข่าวดีเรื่องใดก็ตอบให้ฟังแล้วโดดเด่นมากในช่วงนี้ถึงมิถุนายนเลย นะครับนะครับคือมันย้ายเยอะมากช่วงเนี้ย อืม นอกจากดาวใหญ่ที่ย้ายพร้อมกันสามดวงแล้วยังมีดาวย่อยๆอีก นับไปนับมาก็ เจ็ดแปด ดวงเข้าไปแล้วเนี่ย นะครับนะครับก็ส่งผลดีในด้านที่ซินแสหมิงบอกเลย นะ นะครับลัคนาราศีมีนนะมีใครลัคนาราศีมีนบ้างพิมพ์ขึ้นมาให้หน่อยสิครับ ลัคนาราศีมีนนะ นะฮะเออ นะ ตอนนี้ซินแสหมิงไลฟ์สดอยู่ในสามช่องทางนะครับ ช่องทางที่หนึ่งที่เห็นผมชูเลขหนึ่งนี่คือ TikTok ช่องทางที่สองที่เห็นผมสองนิ้วอันนี้คือ บ้านสีฟ้าช่องทางที่สามที่เห็นผมชูสามนิ้วคือ บ้านสีแดง นะอันไหนชัดเจนก็เข้าไปดูเลย เออ นะครับเข้าไปดูได้เลยนะ นะครับนะอ้าวโอ้โหนี่ไลฟ์สดมันจะชั่วโมงแล้วอันเนี้ยอะไรวะอืม ถัดจากลัคนาราศีมีน ก็มาถึงชาวลัคนาราศีเมษ นะดาวย้ายเยอะๆช่วงนี้ข่าวดีเรื่องอะไรชาวลัคนาราศีเมษ นะมีใครเมษบ้างพิมพ์ขึ้นมาให้หน่อยสิ นะ ลัคนาราศีเมษนะ นะฮะลัคนาราศีเมษสวัสดีคุณมาลีบอกว่าดูจากเยอรมัน Good morning สวัสดีนะคะ นะฮะอืม Comment allez-vous เอ้ยนั่นไม่ใช่วันนั้นฝรั่งเศสกูเอ้ยโทษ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  ไปพูดฝรั่งเศสใส่คนเยอรไปอยู่เยอรมันเขาคนไทยนั่นแหละจะต้องพูดฝรั่งเศส หรือภาษาเยอรมันทำแพ้อะไร พูดภาษาไทยเขาก็รู้อยู่
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล